สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด จ้ะ วันนี้เราก็เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ แล้ววันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของน้าเนาะครบ สิบห้า ปี ซึ่งปีนี้ก็ได้เดินทางมาที่ต่างจังหวัดเนี่ยทางใต้แทน เออที่เหลือเดี๋ยวไว้ในรถอันนั้นด้วยเหรอ
อือฮึ
กระเป๋าตัวเองเล็กด้วยเหรอ
อือฮึ
เดี๋ยวเดนนิสเขากำลัง check out เนาะ พวกน้าเลยเอาของมาไว้ในรถกันก่อน อ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วจ้ะ อ่ะ ค่ะ Vem ska skada din?
Som en restaurang längre.
เดี๋ยวเราแวะกินมื้อเที่ยงเย็นที่นอร์เชอร์ปิงจ้ะ
Men vi kan titta när det
เดี๋ยวเราใกล้จะถึงนอร์เชอร์ปิงแล้วเนาะ มาแล้วจ้าอาหารเนาะ มาแวะกินร้านอาหารมองโกกันของน้าเนี่ย
Kan se.
กับของเดนิสเป็น เอ่อ spring roll แล้วก็ส่วนของพลอยเป็น
Är det köpt när du
เกี๊ยวน้ำ Smakar det bra?
อืมเหมือนน้ำใส
อืมมาแล้วจ้าอาหารจานหลักนะของน้าเป็นข้าวผัด ของแดนนิสเป็น beef เสฉวนเหรอ
Nej, med black bean sauce.
โอเค beef
Svarta bönor. Alltså sojabönor.
with black bean sauce แล้วก็ของพลอยเป็นไก่ผัด någonting
ผัดพริกได้นะ
อ๋อยังไงขอตัวไปกินข้าวกันค่ะสายรุ้งจ้ะเพราะความที่ว่าทั้งฝนทั้งแดดเนาะมีสายรุ้งรุ้งกินน้ำมาให้ได้เห็น
Fick inte. Ja, men vänta
โอ้ย
tills vi kommer upp här uppe.
สองสองตึกใหญ่ๆตรงนู้นอะจ้ะเห็นไหมสักตึกหนึ่งแหละสลาตันเขาซื้ออพาร์ตเมนต์เอาไว้สลาตันที่เป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงอะจ้ะเอ้ยแล้วก็มีสายรุ้งพาดเอาไว้ด้วยนะน้านะ อยากอยู่เหมือนกันแหละตรงนั้นแต่เดนนิสไม่ชอบแต่โคตรแพงเลยซึ่งอยากอยู่แล้วมีปัญญาอยู่ไหมไม่มีแพงมากไง ไกลเข้ามาแล้วเออเผื่อจะได้เห็นใกล้ๆเนาะ น้าว่าน้าชอบตรงที่ว่ากระจกเข้าบานใหญ่โตนี่แหละ
Men den är ju ful.
แต่ว่าตัวตึกอ่ะมันค่อนข้างจะขี้เหร่แค่นั้นเอง แต่มันอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลนะ ถ้าเกิดว่าน้าย้ายโรงพยาบาลมาอยู่แถวตรงเนี้ยเดินไปทำงานได้เลยจ้ะ อ่า หนึ่งในตึกนั้นแหละ สลาตันอยู่ เอ้ยน่าจะเป็นตึกแรกเพราะตึกที่สองยังไม่เสร็จ
Oj, sorry.
เอา ถึงบ้านแล้วจะนั่งเมื่อยมาก ขนาดไม่ได้เป็นคนขับรถนะ เออ คนขับรถเขาก็เหนื่อยเหนื่อยนี่แหละ โอ้โห ใช้เวลาเดินทางเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มันถ้าเกิดว่าขับแบบ non stop เลยอ่ะ ก็ประมาณหกชั่วโมง Eller hur sex timmar om man ska inte stanna någonstans
Fem och en halv ungefär.
Fem och halv
Mm. Den är
non stop เลยอะประมาณห้าชั่วโมงครึ่ง แต่ทีเนี้ยไปกันนะ non stop ไม่ได้ไง เดี๋ยวจะหิว เดี๋ยวจะเยี่ยว เดี๋ยวจะอะไรก็ว่ากันไปก็จอดไปเรื่อย <laughs> ก็ใช้เวลานั่นแหละหกหกชั่วโมง จอดดูตรงโน้นตรงนี้อะไรบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ถึงบ้านแล้วจ้าเพลียมาก อยากกาแฟเย็นมาก ต้มน้ำมาแล้ว เดี๋ยวยังไงขอตัวไปกิน ดื่มกาแฟเย็นก่อนนะจ๊ะ เอ้ยเอ้ยข้างหลัง รอทำคลิปอวดอยู่ เพราะความที่ว่าเมื่อวันเสาร์เป็นวันครบรอบสิบห้าปีแต่งงานของเรานะจ๊ะ แล้วน้ากับครอบครัวเนี่ยพอเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด ก็เลยไม่ได้มีฉลองอะไรกัน แล้วตอนนี้มันเป็นวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่เท่าไหร่วะสิบสามแค่ต้นแต่วะ
Mm.
เออวันจันทร์ที่สิบสามแต่นี่เขาก็เลยซื้อแชมเปญขวดเล็กๆมาเปิดว่าแค่ดื่มกันสักคนละแก้วพอ เพราะว่ามันเป็นกลางอาทิตย์ไง ไม่ใช่กลางอาทิตย์ต้นอาทิตย์ที่ยังต้องทำงานอยู่ ไม่ต้องดื่มเยอะ เดี๋ยวเราไว้ค่อยฉลองกันเอ่อตอนที่เรามีโอกาสดีๆอะจ้ะ ก็เลยขวดนี้เลย ชื่ออะไรล่ะ
Jag ser inte, jag har inga glasögon.
อ่ะเนาะ <laughs> น้าก็อ่านไม่ออกเนาะ อะไรอะอะไรโบมโบมองเด
Beaumont de Craye, Craye.
เดเคร เคียมแปน <laughs> โอ้ยขำภาษาฝรั่งเศสของตัวเองเหลือเกิน <laughs> อ่ะอ่ะไปเปิดกันเลยจ้ะเออตุกติ๊ก
Jag jobbar på restaurang, aldrig.
<laughs> เขาบอกว่า เอาก็ฉันทำงานที่ร้านอาหารไง ไม่เคยเลยเดี๋ยวนี้ไม่เคยทำงานร้านอาหารจ้ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเปิดแบบเสียงดังนะก็มีตกใจได้นะนะไม่ค่อยชอบแบบเสียงปุงปังปุงปังทักกะ
Oh, doftar gott.
อืมแต่นี่บอกว่ากลิ่นหอม กลิ่นหอม กลิ่นมันได้
Har du tittat på färgen en gång?
นะว่าด้วยเหรอ
Ja, om du jämför med
อ๋อ
Prosecco. Den här den är gul, den är gulare.
ก็ den här lite mörkare ฮะ
Det är lite, lite annorlunda.
อืมแต่นี่ถามว่าเธอเคยได้สังเกต
Ja, det var, det var, det var precis två.
สี ไหม นะบอกว่า ถ้าเกิดว่าใจน้าสังเกตปกติน้าดื่มโปรเซโกเนาะโปรเซโกมันจะเป็นแบบว่าสีใสกว่านี้ อันนี้แชมเปญก็เป็นสีขุ่นมากกว่ามากกว่าโปรเซโก Cava också ljusare va?
Cava också just det. Ja, det är lite olika. Det beror på vilka druvor det är också såklart.
อืม อืม ควาว่า
Men du ser själv att den här är mycket gulare.
ก็สีใสด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นสีจะสีเข้มข้นมากกว่าเนาะอ่ะ ชนจ้ะ Skål
Skål. Mm.
อืม
Men det är en skillnad alltså. Jag gillar champagne bättre än, än prosecco eller smak. Prosecco har mycket socker i, tror jag.
ชนจ้ะ Jag vet.
Jag tror det.
Mm, den är riktigt torr.
Ja, det är torrt ja.
Sur också.
Men, men all champagne är i, i brut, alltså torrt.
อืม อืม อันเนี้ยมันจะเปรี้ยวๆแล้วก็แห้งเนาะน้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วว่าดื่มโปรเซโกเพราะน้าชอบชอบติดที่มันมีรสหวานน้าชอบดื่มพวกเนี่ย เออเขาเรียกว่าอะไร sparkling wine
Mm.
อืม ก็เลยมันก็จะเป็นพวกมีแชมเปญดั้งเดิมเนาะแล้วก็โปรเซโกที่มาออกรสหวานหน่อยความว่า ก็จะออกรสเอ่อออกเปรี้ยวๆแห้งๆคล้ายๆด้วยกันกับอันนี้แหละ แต่ว่า วันก่อนที่ได้ดื่ม Möetไป jag tycker om Möet mer än den här. Den här är lite mer torrt och lite bitter på något sätt som kommer.
Mm. Kan vara maten du ätit också.
Jaha. เพราะนะว่าอันเนี้ย
Egentligen ska, ska du skölja munnen först innan du.
อันเนี้ยมันจะมีรสขมๆออกมาปลายๆ แต่แดนนี่บอกว่าเป็นอยู่ที่ว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเพราะเมื่อกี้นะกินยำใช่ไหมล่ะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างในในช่องปากของเราเรื่องอะไรเงี้ย อ่ะยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยๆก็ได้ฉลองกันเล็กๆวันนี้แล้วกันเนาะ